สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาเบิงถังหมักนะครับ ถังหมักเชื้อ บี เอส นะครับ นะครับ เบิงสปอร์ของเพิ่นนะครับพี่น้อง หลังจากหมักได้อาทิตย์กว่าๆนะครับพี่น้อง เชื้อ บี เอส นะครับ บาซิลัสซับทิลิสนะครับ เชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ แก้ราโรคเน่าโคนเน่านะครับพี่น้อง ในกองปุ๋ยหมัก ในดินที่เราปลูกพืชนะครับพี่น้อง เชื้อ บี เอส บาซิลัส ซับทิลิสนะครับ นี่ครับ เกษตรแปะเอามาหมักนะครับหมักเข้ากับ โกโก้นะครับ โกโก้กับนมนะครับ นมเล็กตะซอยนะครับพี่น้อง โกโก้กับนมเล็กตะซอย กับกากน้ำตาลนะครับพี่น้อง เป็นการเพาะเชื้อนะครับ ขยายเชื้อที่ดีนะครับ เพื่อนำไปฆ่า เชื้อบดีใน พืชผักในดินนะครับ ที่เราปลูกนะครับพี่น้อง จะเป็น เชื้อแบคทีเรียนะครับ เพราะว่าเพิ่นนี่ จะทนความร้อน ในดินได้นะครับพี่น้อง ใน บรรยากาศต่างๆที่มันร้อนนะครับ เพิ่นว่า ทนความร้อนได้ดีกว่าไตรโคเดอร์มานะครับ แต่ว่า คุณสมบัติ ก็มีข้อแตกต่างกันนะครับ ไตรโคเดอร์มากับ เชื้อ แบคทีเรียนะครับ มันก็ทำหน้าที่ของไผของมันนะครับพี่น้อง นะครับ เชื้อสปอร์สปอร์นะครับเพิ่นแตกโตขึ้นมา จะเป็นแนวนี้นะครับเนาะ นั่นครับพี่น้อง เพิ่นก็ขยายเชื้อนะครับ นำไปราดในกองปุ๋ยหมัก แล้วก็นำไปพ่นในดินได้นะครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียก็คือว่า มันจะทำลายจากยอดลงไปหา หาหัวนะครับพี่น้องสำสำหรับมันสำปะหลังเฮาเนาะครับเนาะ ใบจะเหี่ยวนะครับเนาะ จะทำลายจากยอดลงไปหาเหง้านะครับ เชื้อแบคทีเรีย ถ้าเป็นเชื้อราก็จะทำลายจาก หัวขึ้นมา ปลายยอดนะครับเนาะมันแตกต่างกันนะครับเนาะ เกษตรแปะก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้เกษตรแปะนะครับได้ทำงานต่อไปนะครับ เพื่อการบำรุงดินนะครับ และก็เป็นเกษตรกรที่ มั่นคงยั่งยืนได้นะครับ สวัสดีครับผม